สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ เช้านี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสำคัญนิดนึงเกี่ยวกับคุณ Elon musk และทวีตล่าสุดของเขานะครับ เพื่อนๆที่ติดตาม Twitter ของคุณ Elon musk คงเห็นแล้วว่าหลังจากที่เขาทวีตล่าสุดออกมาเนี่ยมีผลยังไงบนกระดานของตลาด Cryptocurrency นะอ่ะผมจะอ่านทีละบรรทัดและแปลเท่าที่ความสามารถผมจะทำได้นะครับเพื่อนๆ มาดูกันนะครับ Tesla has suspended vehicle purchases using Bitcoin นะครับ ภาษาชาวบ้านก็คือ Tesla จะไม่รับ Bitcoin ในการซื้อรถแล้วนะครับ We are concerned about rapidly increasing use of fossil fuels for Bitcoin mining and transactions. เราค่อนข้างที่จะเป็นห่วงในเรื่องของการใช้พลังงานถ่านหินซึ่งเยอะมากขึ้นทุกวันในการ mine ในการขุด Bitcoin นะครับ Especially coal, which has the worst emissions of any fuel นะครับ ก็คือพลังงานถ่านหินเนี่ยมันมีผลร้ายต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ถ้าเปรียบเทียบกับพลังงานอื่นๆนะครับวรรคต่อไปนะครับ Cryptocurrency is a good idea on many levels and we believe it has a promising future นะครับ Cryptocurrency เนี่ยมันก็เป็นมีไอเดียดีๆ มีเรื่องดีๆ ของมันอ่ะอยู่ในหลายแบบนะครับ และเราเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอนาคตมันสดใสอ่ะนะ ภาษาชาวบ้าน But this cannot come at great cost to the environment นะครับ แต่ต่อให้มันมีเรื่องดีๆ เยอะก็ตามเนี่ย มันก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่มันไปทำลายในสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ในเรื่องของการขุดนะฮะเพื่อนๆ วรรคสุดท้ายนะครับ Tesla will not be selling any Bitcoin นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เขาบอกว่า Tesla จะไม่ขาย Bitcoin นะ and we intend to use it for transactions as soon as mining transitions to more sustainable energy นะครับ เราจะใช้อีกทีนะครับ เราจะกลับมาใช้อีกที ก็ต่อเมื่อการขุด Bitcoin เนี่ยมันใช้พลังงานทดแทน หรือพลังงานที่มันดีกว่านี้ประมาณนี้นะครับ We are also looking at other cryptocurrencies that use less than one percent of Bitcoin's energy นะครับ เรากำลังมองหานะครับ เราตอนนี้เรามองหา Cryptocurrency ตัวอื่นๆ ที่ใช้พลังงานน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ Bitcoin ในการขุดนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ฟังและดูข่าวนี้และคิดยังไง ลองคิดตามนะครับ มันมีนัยยะสำคัญของมันมากนะครับ เพราะอะไร เพราะเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วเพื่อนๆจำได้ไหมนะครับ คุณ Elon musk ทวีตมาว่า Do you want Tesla to accept Doge นะครับ มีคนเข้าไปโหวตเกือบ สี่ ล้านคน และ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์บอกว่าใช่ต้องการให้ Tesla ใช้รับ Dogecoin ในการซื้อรถนะครับ ผมไม่ใช่ คนที่มีความรู้ในเรื่องของวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ แต่เพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะเพื่อนๆ นี่เป็นเว็บไซต์นะครับที่เขาพูดถึงว่า Cryptocurrency ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดนะครับเขาบอกเนี่ยเขาบอกว่า which is the most environmentally friendly uh, cryptocurrency นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า cryptocurrency ที่ใช้พลังงานในการขุดนะครับ น้อยที่สุดนะเพื่อนๆ ลำดับที่หนึ่งนะครับ เราจะดู สองสาม อันพอนะครับ ลำดับที่ หนึ่ง ก็คือ Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ใช้พลังงาน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า กิโลวัตต์ hour นะครับ อันที่สองนะเพื่อนๆ Dogecoin ใช้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กิโลวัตต์ hour per transaction เออ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะ แล้วเพื่อนๆดูนะ Bitcoin ใช้ เจ็ดร้อยเจ็ด กิโลวัตต์ hour per transaction เพื่อนๆลองต่อจิ๊กซอว์กันให้ดีนะครับว่าข่าวนี้มันจะมีผลต่ออนาคตของเหรียญอื่นๆยังไงนะครับ หรือว่าเหรียญ Dogecoin จะมาแทน Bitcoin หรือเปล่า อันเนี้ยผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่เราจะต้องเจาะต่อจิ๊กซอว์กันเอานะ ผมไม่ใช่ที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนนะครับเพื่อนๆ อย่าตัดสินใจในการลงทุนเหรียญอะไรด้วยคำพูดจากข่าวที่ผมเอามาอ่านนะครับ ก็จะต้องบริหารพอร์ตของเราให้ดี แต่ข่าวนี้ผมถือว่าเป็นข่าวสำคัญและมันผมไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา คุณ Elon musk มาถามนะว่าอยากรับอยากให้ Tesla รับ Dogecoin ไหม แล้วตอนนี้มาบอกว่าเราไม่รับ Bitcoin ละ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่าใน Twitter ของบัญชี เค เอฟ ซี ภาษา Spanish นะครับ ถามมาว่าอยากให้ เค เอฟ ซี รับ Dogecoin ไหม เอาล่ะเพื่อนๆนะฮะ ผมว่าข่าวสั้นๆเนี้ยเพื่อนๆน่าจะพอนึกออกว่าอนาคตของ Dogecoin มันก็น่าจะสวยกว่าที่เรากลัวไว้ <laughs> หรือเปล่านะครับ ลองไปคิดดู ก็จะเป็นการอัปเดตสั้นๆ เท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับภารกิจหน้าที่การงานของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรมาสำคัญผมจะมาอัปเดตอีก การ์ดอย่าตกนะครับ ทั้งเรื่องสุขภาพและเรื่องการเงินนะครับ ดูต่อไปครับผม